นี่เป็นซีเกมที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด เพราะว่าไม่มีอะไรเสร็จแล้วก็สมบูรณ์เลย สนามก็กระดำกระด่าง โอ้ตายแล้วดูแล้วเหมือนกับว่าใช้มาหลายสิบปีไม่มีการพัฒนาหรือว่าปรับปรุงอะไรเลย เหมือนกับว่าใช้มาสมัยสงครามโลกครั้งที่2ประมาณนั้นเลย โอ้สนามนี่ดูไม่จืด แล้วบ้านพักก็ไม่เสร็จจ้า จะนอนยังไง ให้ไปนอนทาวน์เฮาส์14 คนตอนแรกฉันนึกว่าเขาแบบ เขากันไว้เผื่อไม่เสร็จจริงอะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่เสร็จจริง เอาเตียงเข้าไปใส่แล้ว มีคนเข้าไปเดินตรวจดูแล้ว จะให้พักไปก่อน โอ้14 คนแล้วจะเข้าห้องน้ำยังไงโซนพักผ่อนตรงไหน อุ๊ยตายแล้ว เกิดไปแข่งขันไม่ทันเพราะว่าแย่งกันเข้าห้องน้ำนี่ทำยังไง โอ้ตาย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 โซนห้องครัวก็ไม่มีลำบากไปหมด โรงพยาบาลก็ไม่เสร็จจ้า โรงพยาบาลคนงานยังเดินกันวุ่นเดินถือสีเดินถือ ค้อนเดินถือฉาบปูนกันอยู่นั่นเครนก็ยังอยู่ตายแล้วอันตรายจริงๆ ไม่รู้ว่าเขมรเอาเวลาไปทำอะไรเนอะไม่เสร็จไม่พร้อมสักอย่างเลยซีเกมกัมพูชาครั้งนี้เนี่ยน่าสยองมาก เดี๋ยวจะมีเรื่องอะไรที่จะตามมาอีกโหเขาให้เวลาตั้งนมตั้งนานแล้วนะเนี่ย ก็ยังไม่เสร็จทำอะไรไม่ทัน เอาเวลาไปทำอะไรกันอยู่จ๊ะ